สวัสดีฮะ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะฮะ ก็ช่วงนี้อาจจะเจอกันบ่อยหน่อย เพราะ energy ในการทำคลิปผมตอนนี้กำลังมาเลย บวกกับเกมที่เราจะมาเล่นกันในคลิปนี้นะฮะ Draw Me หรือแปลเป็นไทยว่าวาดฉัน แปลเป็นไทยได้น่ารักมากนะฮะ ก็หลังจากที่เราเล่นกันไปในคลิปที่แล้ว ผมก็ได้คิดสิ่งที่จะทำต่อจากนี้ในเกมนี้ได้เยอะเลยนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำสิ่งเหล่านั้นกัน จากคลิปที่แล้วนะฮะ ยังไม่มีใครวาดตัวละครของเราเลย เพราะงั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเป็นนายแบบให้คนในแมปมาวาดตัวละครของเราบ้างนะครับผม และก่อนที่เราจะมาเริ่มกัน ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากคลิปที่แล้วด้วยนะครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ช่วยให้กำลังใจกันได้มากเลยนะฮะ และก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนกาแฟจากช่องเราด้วยนะครับผม และการจะเป็นนายแบบได้นั้นเราจะต้องมีคาแรคเตอร์เป็นของตัวเอง เพราะงั้นนะฮะในคลิปนี้เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นมาสคอตของตัวเองนะครับผม เจ้าหัวทีวีคนดีคนเดิมของเรา พร้อมเสื้อสุดหล่อเท่ที่ทุกคนต้องมีนะฮะเพื่อที่จะได้เพิ่มเงินเดือนให้ผม และก็มากันที่ภาพ แรก โอเค เราจะมาวาดภาพแรกกันดีกว่า สำหรับภาพนี้นะฮะผมต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าบุคคลท่านนี้เขาไม่ใช่พาจริงๆนะฮะเป็นเพียงตัวละคร Roblox ที่สวมสบงสีส้มนะฮะเพราะงั้นเราสามารถวาดเขาได้อย่างแน่นอนสำหรับภาพนี้ผมก็จะวาดไปทางแนวมีมนะฮะเป็นมีมที่ประมาณว่ากำลังง้างหมัดอยู่เป็นภาพง่ายๆนะฮะภาพนี้ <laughs> โอ้โห อันนี้คือเลื่อมใสมาเลยนะฮะ เลื่อมใสสุดๆ เอาไปเลย4 ดาว <laughs> มีน้ำลายไหลด้วย ถูกใจสุดๆเลยฮะ 4 ดาวไปเลย อันนี้เป็นภาพของเรา ใส่สบงและทรงพลัง ภาพต่อมา อันนี้ มาแนวเท่เลยนะฮะ ให้เลย3 ดาว โอ้ คนนี้วาดออกมาได้น่ารักมาก คุณพี่จะต้องภูมิใจกับภาพนี้แน่นอน <laughs> ให้4เลยนะฮะ น่ารักน่ารัก และสลับภาพแรกเราได้ที่3ไปนะฮะ ผมรู้สึกชอบภาพที่1มากเลย น้ำลายไหลย้อย คงไม่บาปหรอกเนาะ และในที่สุดเราก็ได้เป็นนายแบบนะฮะ ภาพที่2 โอ้ พอมาดูแบบนี้แล้วรายละเอียดเสื้อมันเยอะไปไหมเนี่ย อันนี้นะฮะถึงเราจะเป็นนายแบบแต่เราก็ต้องมาวาดตัวเองเหมือนเดิมนะฮะสำหรับภาพนี้ผมก็จะไม่ได้วาดจริงจังนะผมจะลองพวกเครื่องมือต่างๆเหมือนเดิมนะฮะถือว่าได้ทดลองในภาพตัวเองสิ่งที่ผมหวังจริงๆในภาพนี้ก็คือผมอยากจะเห็นคนอื่นเขาวาดมาสคอตของเราออกมาเป็นยังไงนะฮะภาพที่ผมกำลังวาดอยู่ตอนนี้ก็คือทดลองทุกอย่างให้เต็มที่ไปเลย ไหนขอดูหน่อยว่าเราเป็นยังไงกันบ้างเอ้ยไม่แย่ไม่แย่ได้อยู่ อันนี้มาแนวออกน่ารักน่ารักหน่อยนะฮะนี่เอาคะแนนไปเลย โอ้อันนี้เท่มีเอกลักษณ์มากเท่มากเอาไปเลยนะฮะ4คือตัวละครผมอ่ะมันจะยากตรงเสื้อฮะเพราะมันรายละเอียดมันเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้วาดตรงเสื้อกันนะฮะอันนี้ให้3ไปเลย อันนี้ก็จะมาแนวน่ารักนะฮะเก็บสีดีมากเลยให้4สำหรับคนนี้มาแต่เส้นนะฮะแต่ว่าเขาเก็บรายละเอียดเสื้อเราด้วยไม่ได้เลยต้องให้4เพราะว่าเสื้อเราสวย สำหรับภาพนี้ก็ลงรายละเอียดเสื้อนะฮะโอ้โหเสื้อสวยขนาดนี้ต้องให้4เลยเสื้อสวยมากๆ <laughs> โอ้คนนี้มาไม่เหมือนใครเลยนะฮะนี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงตอนผมถอดหัวทีวีออกแน่นอนให้4นะฮะ และนี่ก็จะเป็นภาพของเราเละๆหน่อยนะฮะไม่หน่อยอะเละเยอะเลย <laughs> ปาดมั่วไปหมดเลยนะครับภาพนี้และเราได้ที่1สำหรับภาพนี้นะครับผมประสบความสำเร็จในมาสคอตตัวเองอันนี้แปลกๆนะและทุกคนก็ได้วาดหัวทีวีกันไปแล้วในครั้งนี้ผมก็เลยเปลี่ยนตัวละครกลับมาเป็นบอมเบอร์แมนนะครับผมเพราะผมอยากจะเห็นว่าถ้าทุกคนวาดบอมเบอร์แมนเนี่ยมันจะน่ารักขนาดไหนนะฮะภาพต่อมานะฮะเป็น <laughs> เป็ดหน่อย เราจะมาวาดเป็ดหน่อยกันนะครับ ในการวาดภาพนี้ของเรานะฮะเราก็จะเน้นภาพไปที่แนวน่ารักน่ารักเลยนะครับผมเพราะเป็ดหน่อยเนี่ยจะ <laughs> ขอโทษนะเพราะเป็ดน้อยคนนี้นะฮะเขาจะมีความเป็นจิบิแล้วก็รายละเอียดน้อยเพราะงั้นเราวาดแบบน่ารักน่ารักนี่แหละก็คือโอเคที่สุดแล้วนะฮะแต่ผมก็จะใส่ลูกเล่นเข้าไปในภาพด้วยนะฮะถือมีดกำลังแบบหันหลังมองมาที่กล้องเพื่อเพิ่มความตลกให้กับภาพนี้นะครับผม โอ้เปิดภาพแรกมาก็สวยเลยนะฮะเอาไปเลย4คะแนนต่อมา <laughs> ภาพเมื่อกี้คือไม่มีอะไรนะฮะไม่ใช่ความชอบส่วนตัวอะไรทั้งนั้นส่วนอันนี้โอ้เป็นคนให้2ว้าวก็คือแต่ละคนนะฮะจะมาแนวน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลยอันนี้มีน้ำด้วยมี background และนี่ก็คือภาพของเรานะฮะจะเป็นเป็ดถือมีดแบบมองหน้าหาเรื่องเหรอเอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมลืมวาดหูฟังเอา แล้วโอ้โหทุกคนใส่หูฟังกันทุกคนเลยแล้วผมไม่ได้วาด <laughs> อันนี้ก็มีหูฟังโอ้โหจบแล้วฮะพ็อปชิ้นเดียวของน้องเป็ดผมลืมวาดไปได้ยังไงเนี่ยและน้องเป็ดเราได้ที่1นะฮะถึงจะไม่มีหูฟังแต่ก็ได้ที่1ว้าว เอาจริงๆมันก็ น่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไปใช่ไหม หันมาแบบนี้ <laughs> แปลว่าเห็นด้วยอย่างแน่นอนและมาถึงภาพสุดท้ายนะฮะแล้วก็จะมาเป็นนายแบบก่อนจบคลิปนี้นะครั้งนี้เราเป็นบอมเบอร์แมนผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะว่าถ้าผมเป็นบอมเบอร์แมนเนี่ยคนจะวาดออกมายังไง สำหรับภาพในครั้งนี้นะฮะผมจะวาดไปเรื่อยๆแบบไม่จริงจังนะฮะเพราะผมอยากจะเห็นว่าคนอื่นวาดบอมเบอร์แมนเนี่ยจะออกมาน่ารักขนาดไหนเป้าหมายในคลิปนี้คือเราจะมาเป็นนายแบบพอเราเป็นนายแบบเราก็ต้องให้คนอื่นวาดเรานะครับผมสำหรับภาพที่ผมวาดตอนนี้ก็รับชมได้เลยฮะ <laughs> วาดไปเรื่อย โอเคได้เวลารับชมบอมเบอร์แมน <laughs> นี่คือโฉมหน้าบอมเบอร์แมนที่เราตั้งตารอนะฮะก็ไม่แย่นะน่ารักดี มาดูภาพต่อไปกัน <laughs> หลวงพี่ช่วยผมด้วย โอ้อันนี้สวยเลยอันนี้คืออุ้ยชอบมากเอาไปเลยฮะ5ดาว อันนี้ภาพเรานะฮะ คือกำลังเบ่งกล้าม อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ให้3เลยนะฮะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน แล้วมีเป็ดถือมีดอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็ให้3นะฮะ และนี่คือโฉมหน้าของผู้ชนะนะครับผม <laughs> เราติดที่2ได้ยังไงเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเป็นนายแบบของเราทั้ง2ตัวละคร ทั้งหัวทีวีแล้วก็บอมเบอร์แมนนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเบาๆนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่คอนเทนต์หลักในคลิปหน้า ก็มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผม หรือถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ